อุ้ยหมวกกันน็อก
มีสองฝั่งเลยนะฝั่งนู้นก็มีหมวกกันน็อกฝั่งสีแดง
โอ้โหไอสัตว์พระเอกแน่มึงพระเอกใช่ไหมไอสัตว์เปลี่ยนเป้าหมายเลยทั้งนั้นน่ะพระเอกเหรอไอเหี้ยพระเอกกับมึงพระเอกกับมึงพระเอกกับมึงเล่นอยากเล่นหมัดมากไอสัตว์
เอกเหรอไอสัตว์
ไอ้เหี้ยต่อยจนตายอ่ะสมัครสนับแรงเกินสนับเวอร์เกินเหี้ย
ลูกดำตีขวบผมเพื่ออะไรวะลูก
สนับเวอร์เกินสนับเวอร์ไปเหี้ยต้อง nerf สนับลงไม่งั้นนะเดือดร้อนเหี้ย
เหงาวะไม่มีใครเล่นด้วย
เว้ยไปเดี๋ยวบอกประเทศ
ยังไหวอยู่ผมฆ่าสองแล้วพี่เห็นปะสามเลยนอนสามเลยเมื่อกี้โดนผมอีโมดอ่ะ
เหี้ยอ่อนแอ
เอออ่อนแอ
เบอร์จัด
ดีเพื่อนอ่ะ
เนี่ยหนึ่งคิว ยืนนิ่งไงให้ยืนนิ่งไง
แฟนเหรอ
วันนี้จะพูดอย่างเดียวเลยไง นี่ไง โดนไงโดนผม ยืนนิ่งๆก็โดน
ผมมาช่วยพี่ขาหมูไง
สองคิวดู
โอ้ยนี่เวยเพลงเหี้ยนะโอ้โห ซาเซียเก็บอีซาเซียเก็บ
พี่ขาหมูมาแล้วพี่
เก็บเขายิง
เฮ้ยยิงไอ้ที่จะได้ชนะแต้ม
มวยพุทแต้มไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต้มห่างกันไม่ว่าเลย เอาก่อน เห็นปะน่ะเห็นปะน่ะไอ้ที่ตามทันแล้วนะ
ไปจุดสี่ไปจุดสี่จุดสี่ จุดสี่เก็บใน
สี่เพื่อนเราเยอะไปห้าแล้วกัน
แต้มเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้อยู่นะเฮ้ยได้สวย นำแล้วนำดิ เหี้ยนำจัด
ว่าไง
อยู่ตรงกลางอยู่เลขหนึ่งไว้
เสียงปืนใส่เพื่อ
เลขหนึ่งเดี๋ยวเรายิงให้เก็บแล้วบอก
ตลกเหรอ เจอแม่กูด่า
ด่าว่าอะไรไม่ได้ยิน
อย่างี่เง่า
งี่เง่าอยู่แล้ว มีใครๆก็ห่วง
จริงหรือเปล่า
แม่เขาไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ไม่ชอบเหมือนกัน
แล้วแต่นะ
อะไรวะทำไมเราโดนสวนเดียว
แม่บอกเพิ่มค่าสินสอดไปเลย10 ล้าน
เธอ
เจอไม่มาขอแล้วใช่ไหมล่ะ
ผ่อน
เก็บคนนึงแดงเก็บคนนึง
พี่หลอดพี่หลอดเก็บอยู่พี่หลอด
ไอ้เหี้ย
เก็บอยู่เก็บอยู่
ไปผ่อนไป
สรุปแล้วกูยังไม่รู้ตัวเองกูอยู่สีอะไรอ๋อสีน้ำเงิน
เล่นมาจะจบ
เล่นจะจบได้เหี้ยไม่รู้ตัวเองว่าอยู่สีเหี้ยเลย
เราสีแดงกับสีฟ้า
กดอะไรหรือเปล่าคูเปอร์
เฮ้ยหาจุดสองจุดสองหลุดมา
กลับมาใช้นี่อยู่ดี
จุดหนึ่งเก็บกัน
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ไปส่งสองกูเล่นให้
ทำไมเราก็แม่นซะด้วยไง
สวย
ตาเก็บอยู่
ตายตายพี่ตายแล้วตายแล้ว
เถียไปจังอะ
สีแดงหมดเลยครับเก็บนะครับสีแดงยังเก็บหน่อยครับพี่
ได้เวลาอาบน้ำแล้วแค่อุ้ย
แต่แล้วเก็บดิยิงแล้วไอ้เหี้ย
แล้ว
โอเคทั้งสองคนเลยทั้งแซนดี้ทั้งไอ้ดับไอ้หานี่วิ่งใส่กูละกูตายกูตาย
คูเปอร์เก็บ
แล้วเก็บแล้ว
ได้เวลาอาบน้ำแล้วแค่
จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งต่ออุ๊ยกูตาย
อุ้ย500,000แล้วไอ้เหี้ยโอ้โหจะเป็นลม
วิ่งไป
เฮ้ยเสียงหลุดแล้ว
ไม่ได้เอาไม้มาไม่ได้เอาไม้มา
500,000แล้วน้อง500,000แล้วน้อง
เสียงหลุด
พี่ชายผมเขินจังเลยว่าข้างๆผมนี้ผมก็อายเลยครับพี่ผมเป็นผู้ชายนะ
ตายกูตาย
เหลืออีก 500,000เท่านั้น
เหี้ย
โอ้รถโลหมดแล้ว มันฟาร์มเอาคุณไก่
จุดสองจุดสองยึดขึ้นหน่อยจุดสองเออ
เมื่อไหร่ตกปลาจะมาวะไอ้สัตว์
เออ
โอ้เหี้ยมันยึดห้า
เฮ้ยบ้านเราโดนยึดได้อะเดี๋ยวเราไปบ้านเราโดนยึดได้เหรอ
เอาจุดหนึ่งเอาจุดหนึ่งเทียจุดหนึ่งนี่เทียจุดหนึ่งนี่
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้คิวแล้ว
เก็บยัง
ไปเก็บแล้วเป็นคนเก็บแล้วใครก็ได้ยิงเลย เก็บอยู่เก็บอยู่
เหี้ยหมวกกันน็อกไอสัตว์นุ่ยแล้วไอสัตว์ไปทีเหี้ยโลกิ
มันได้ตังค์50,000เลยนะวันนี้ถ้าชนะ
50,000เลย
จุดสี่ประเทศจุดสี่
50,000กับไอ้กาชา50
กระชากิจกรรมอะนะ เราก็ต้องชนะเดี๋ยวลุงเราอยู่สีน้ำเงินอะ
ใช่
เอาดันเขาไปเก็บธงกันดิทำอะไรกันน่า
กูเก็บอยู่เนี่ยของมันเนี่ยเก็บอยู่ฝั่งมันเนี่ยของกูเนี่ยกูเก็บฝั่งมันเนี่ยมึงคอยดูนะจุดสามเนี่ยกูได้ เนี่ยจุดสามกูได้เนี่ยเป็นไง
จิ้ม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 ดิ
ไม่แต่เพื่อนเราไม่เก็บจุดอื่น
กูเก็บแต่ห้าเนี่ยตอนเนี้ย
สวยไอ้เหี้ยไม้เพื่อนไอ้สัตว์
ไอ้บัดดี้อยู่สีอะไรวะ
สีฟ้าสีน้ำเงิน
เอาเหรอ
เก็บหน่อยพี่ฟ้าเก็บหน่อยตรงห้าสีแดงเก็บหน่อย
อุ้ยยิงไม่ได้ เยอะเกินกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปไปเก็บเหรอ
อย่า
ไม่ได้แทงโอ้โหจุดโดนหมดอะไอ้สัตว์เก็บง่ายเนาะ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วบุเลตลูกกูเจอ
หืม
กูเจอใครกูไม่ถ่าย
อาโนอาโน
ไม่เมโลดี้สโนวี่
มาเร็ว
อ้าวเมียเก่านี่
เออ
ฮัลโหลครับพี่เก็บเลยครับเดี๋ยวผมยิงให้ครับเฮ้ยเหี้ย
เนี่ยตอนนี้เล่นอยู่
ว้าวเก็บแล้วฮัลโหลโอ้โห
เถียดมาเถียดมา
ไอ้เหี้ยโดนยับเลยไว้
ไปจุดหนึ่งใหม่แล้วก็ไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งมันอะไปจุดสามมันอะ
เออ
ใช่จริงวะ แม่สัตว์มีดไล่กูสองอัน
มาแล้วมาดิ ใส่
เฮ้ยเอาจุดหนึ่งกันเอาจุดหนึ่งกันเอาจุดหนึ่งกันมีใครเก็บกัน
ปล่อยไปถึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
ห่วยเอ้ยเพื่อน
เฮ้ยโปเตโต้กูตาย
ไม่เป็นแล้วมึงจะตีกูหาพ่อมึง
โปเตโต้ตาย
เสลิด
เอาไปเพื่อนเอา
เหี้ย
เออยังไหวอยู่
ไอ้เหี้ยอย่างเสลิดเลยไอ้สัตว์
กูว่าแพ้
ยึบ
ไอ้เหี้ยทำไมแดงนำวะไอ้สัตว์
แดงมา300แล้วเร็ว
ถ้าเราไม่เก็บไอ้เหี้ยเราเล่นกันอย่างเดียว
ทำไงได้อะพี่มันไม่มี
สวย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 
ได้อยู่
นัวเลยคุณกันบอลนัวเลย
อ่ะจุดบ้านเราอีกแล้วอะไรอ่ะมันนัวเหี้ยอะไรกันวะ
ลุงไปเก็บแล้วลุง
ผมไม่ใช่
ยิงได้ไหมเนี่ยสัตว์เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดตาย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 เรื่อยๆเลยตายเรื่อยๆเลย
เอ้าคุยเหี้ยโดนคุยเลยวะคุยแพ้แน่กูตรงไอ้เหี้ย
ใช่กูว่าเราแพ้แน่เฮียเป็นโง่
แดงเราเก็บแดงเราเก็บคนนึงแดงเราเก็บคนนึง
มันเหมือนรอเทรดอ่ะเข้าใจปะ
มันรอเทรดแล้วจังหวะแต้มขึ้นพอดีไงที่มันได้ตลอด timing มันได้โอ้ตาย
ยิงหมดอ่ะกูยิงหมดอ่ะกูยิงหมดอ่ะกูยิงหมดอ่ะเก็บไหมใครโดนยิงเก็บ
เดี๋ยวรอไอ้เหี้ยแต้มอย่างนำไอ้สัตว์
ตาเนี้ยเหมือนเดิม
ขนาดจุดบ้านอะไม่
ไปสองไปสองไปสอง
มันโง่มันชอบเอามีดเอาไม้เหี้ยมันลุมตีก็ไม่รู้
ทำได้แล้ว
กูโดนปาดคอ
เก็บอยู่อีกคนนึง
เหี้ยยศเกมไม่เฮีย60แต้มโคตรไว
จริงๆถ้าเกิดเล่นดีๆได้นำได้นะ
สวยสัตว์
เนี่ยจุดสี่อ่ะจุดสี่อ่ะไม่ค่อยมีใครจุดสี่ไม่มีใครเก็บเลย
แล้วผมมาอย่างเท่นะผมดูปึ๊บ
เหี้ยโดนอยู่ทุกจุด
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
จุดสี่มันไม่มีใครเก็บ
ไม่มันโดน
มันตาย
ในคลิปผมมันโดนปิดกั้นโคตรเยอะเลยวะ
ก็คลิปคุณความรุนแรงอ่ะ
เฮ้ยบัฟคุยเลยอ่ะ
หลังๆมานี่แบบโดนเยอะ
เหี้ยใครบัฟอ่ะไอ้สัตว์
ศัตรูเบบีเยอะไง
ฮะ
ศัตรูเบบีเยอะไง
อ่า
จุดสี่มันไม่มีปืนมาคอยกันเพื่อนเพื่อนเก็บเว้ยได้แล้ว
ไม่ทันหรอกครับ
เดี๋ยวทำไมไม่
ปืนเขาเยอะกว่า
ไม่เคยได้ยินเหรอ
ไอ้เหี้ยโดนมีด
เคยได้ยินเหรอ
ตายเหี้ยแล้วก็แพ้แล้วไอ้สัตว์
เคยได้ยินเหรอ
กินอะไร
ว่าตอนเมาเป็นเสียงไง
รู้ดิเหี้ย
ดีไปดิลงสองไปลงสองไปเดี๋ยวยิงให้ไป
คุยแล้ว
หนักกูว่าเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
ไม่หรอก
ไม่เฮียพรุ่งนี้มาเอออย่าทะเลาะกันอีก
ไม่บอกกันแล้ว บอกว่าอะไรไม่ชอบอย่าทำอย่าเก่งกับกูอีปะทอง
เหรอ
โอเคไอ้หนูพูดดี
ควายตัวใหญ่ก็ควายไม่ได้เป็น
ยิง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 สวยสวยสวย
เรียบร้อยแพ้ไอ้เหี้ยแพ้แบบโอ้ย
แพ้แบบไม่เอาเฮียอะไรเลยอะ
เออ ตอนแรกก็สูสีนะไอ้เหี้ยกูเลยงงเลยไอ้เหี้ย
ใครมันตะโกนเฮียอะไรวะ
กูดูไอ้นี่อยู่ JK
ๆไม่เว้ย
story JK กับ
เฮ้ยผมเล่าให้ผมฟังหน่อยทำไมลุงแม็กมันไปอยู่ในประเทศ
อะไรนะ
เชิญไปเล่น
ลุงแม็ก
เชิญไปเล่น
เล่นเล่นที่ไหน
ลุงแม็กไงที่ไปเล่นที่สตาร์ใช่บอกว่า
เขาเชิญไปเล่นไงพี่
เขาไปสตาร์ทาวน์หรือจะไป SD
เขาไป SD
ไป SD อ่ะใช่
SD คืออะไร ประเทศไหน
ก็เซิร์ฟ SD ไง
เซิร์ฟ SD ไง
SD ก็ซัมเดย์
เหมือนไปเพราะอะไรเขาเชิญมั่ง
เหมือน JK เลยนะน่าจะตัวแม่งเริ่มแบบกลับมา
ไปอีกก็บางบอเป็นหุ้นส่วนกับซัมเดย์
อ๋อ
เตรียมยิงคนเจ็บนะเตรียมยิงคนเจ็บ
ตอนนี้รอดู story เดียวเลย ไอ้แจ็คกับไอ้
จะเป็นคาวบอย
แจ็คอะสองคน
ทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำไปเล่นเซิร์ฟกลางกันนี่เซิร์ฟเปิดใหม่อ่ะ
เรียบร้อยเอ้ยได้25,000ก็คุ้มอยู่
เซิร์ฟโฮปอ่ะนะ
ก็เซิร์ฟที่นี่ไงที่
ไอ้ดื้อ
เดียวเล่นพีดีอะเซิร์ฟโคบ
สวย
25,000กับ50,000ก็คุ้มอยู่
อ้าวไอเดียมันไม่ได้อยู่สตาร์แล้วเหรอ
ก็เมื่อกี้เห็นออนอยู่โคบ
เออ
ของมัน
เห็นอยู่โฮปทาวน์
ใช่อยู่โฮปอยู่โฮปตอนนี้อยู่